เมื่อชีวิตเต็มไปด้วยความทุกข์ หลายคนอาจคิดว่าถ้าจบชีวิตลง ทุกอย่างจะสิ้นสุด แต่แท้จริงแล้ว การฆ่าตัวตายคือทางออกจริงหรือ หลังความตายเราจะไปไหน จะเป็นบาปหรือไม่ และพระพุทธเจ้าตรัสไว้อย่างไร วันนี้เราจะมาหาคำตอบจากหลักคำสอนของพระพุทธศาสนา เพื่อให้เข้าใจถึงผลของการกระทำและทางออกของชีวิตที่แท้จริง ตามหลักพระพุทธศาสนา คนที่ฆ่าตัวตายไปเกิดใหม่ตามแรงกรรมของตนเอง ซึ่งโดยทั่วไปแล้ว การฆ่าตัวตายถือเป็นอกุศลกรรมที่รุนแรง เพราะเป็นการทำลายชีวิตด้วยความทุกข์และเจตนาอันแรงกล้า ทำให้หลังจากความตายจะไปสู่อบายภูมิสี่ ภูมิแห่งความทุกข์ ได้แก่ หนึ่ง นรก ที่เต็มไปด้วยความทุกข์ ความทรมานจากการถูกเผา ถูกทรมานซ้ำๆ ตามแรงกรรม สอง เปรต เป็นดวงวิญญาณที่หิวโหย อดอยาก และทุกข์ทรมาน สาม อสุรกาย อยู่ในสภาพหวาดกลัวและทนทุกข์ สี่ สัตว์เดรัจฉาน เกิดเป็นสัตว์ที่มีชีวิตลำบากต้องใช้แรงกรรมชดใช้ อย่างไรก็ตาม หากผู้ที่ฆ่าตัวตายเคยสร้างบุญกุศลไว้มาก เช่น การให้ทาน รักษาศีล หรือปฏิบัติธรรม อานิสงส์ของบุญอาจช่วยให้ไม่ตกไปสู่อบายภูมิได้นาน หรืออาจไปเกิดเป็นมนุษย์อีกครั้ง แต่ต้องเผชิญกับปัญหาชีวิตที่คล้ายเดิม เพื่อเรียนรู้และแก้ไขกรรม การฆ่าตัวตายเป็นบาปหรือไม่ การฆ่าตัวตายเป็นบาป เพราะเป็นการฆ่าสัตว์ ตัวเองก็ถือเป็นสัตว์ในทางพระพุทธศาสนา ซึ่งขัดต่อศีลข้อที่หนึ่ง ปาณาติปาตา เวรมณี เว้นจากการฆ่าสัตว์ การฆ่าตัวตายมักเกิดจากความโกรธ ความทุกข์ หรือความสิ้นหวัง ซึ่งเป็นอกุศลจิต และอาจทำให้ไปสู่ภพภูมิที่เป็นทุกข์ ไม่ใช่แค่บาปต่อตัวเอง แต่ยังทำให้คนรอบข้างทุกข์ใจ ซึ่งส่งผลให้เกิดกรรมใหม่ อย่างไรก็ตาม พระพุทธศาสนาไม่ได้ตัดสินผู้ฆ่าตัวตายด้วยความเกลียดชัง แต่ชี้ให้เห็นว่าการตายไม่ได้ช่วยแก้ไขปัญหา ทุกข์ยังคงอยู่ในภพหน้า เว้นแต่จะฝึกจิตให้เข้าใจและแก้ปัญหาด้วยปัญญา พระพุทธเจ้าตรัสเกี่ยวกับการฆ่าตัวตายว่าอย่างไร การฆ่าตัวตายเป็นทางออกที่ผิด พระพุทธเจ้าเปรียบว่าคนที่ฆ่าตัวตายเหมือนคนหนีจากกองไฟ แต่กลับกระโดดลงเหวที่ลึกกว่า ท่านสอนว่าแทนที่จะหนีความทุกข์ควรใช้ปัญญาและความเข้าใจแก้ปัญหานั้น พระพุทธเจ้าสอนให้ใช้ปัญญาแก้ทุกข์ ไม่ใช่ฆ่าตัวตาย ทุกข์เกิดจากอวิชชาและตัณหา ต้องแก้ด้วยการรู้เท่าทันและดับทุกข์ด้วยปัญญา แนะนำให้เจริญสติปัฏฐานสี่และใช้อริยสัจสี่ทุกข์ สมุทัย นิโรธ มรรค เพื่อออกจากทุกข์ การฆ่าตัวตายเป็นบาปเพราะเป็นการทำร้ายตัวเองด้วยอกุศลจิต ตายไปไม่ได้จบทุกข์ แต่ต้องไปชดใช้กรรมและอาจพบกับความทุกข์ที่หนักกว่าเดิม ทางออกที่แท้จริงคือเจริญปัญญา ฝึกสมาธิและใช้ธรรมะนำทาง พระพุทธเจ้าสอนว่าทางพ้นทุกข์คือการเข้าใจทุกข์ไม่ใช่หนีจากทุกข์ หากมีความคิดฆ่าตัวตายให้มองหาคนที่สามารถช่วยเราได้ เช่นครอบครัวกัลยาณมิตรหรือครูบาอาจารย์ เพื่อหาทางออกที่ถูกต้อง